เด้อไอตรงนี้พู้งยืนสดงอย่าไปตัสนเนี่ยจังาวะทีจินดรลมอนยี่สีปานะอาตเียมดดอต้มจงอนูนงต้เขาตันนีเน่ยใชเจะนี่จะต้มดตตายเออเขาจะสิน่จจิปรู้ยงจิตตาจงจะหันสอให้ชงมานะเอไม่ใช่เลยปานนนี่ตอตมมานะ